รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
วันนี้เอาใจหนุ่มๆที่อาจจะอยากมีลูกนะครับผม
ค่ะ
ท่านนี้ครับอยากมีลูกแต่เป็นเบาหวานครับ
อ๋อ
ก็รู้ๆกันอยู่โลกนี้โอ้ยมันไม่ค่อยแข็งนะครับผมพยายามแล้วพยายามอีกไม่ติดสักทีหนึ่งนะครับอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ลองหาทางออกกันนะครับกับกูรูรักขั้นเทพของเรา
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะคือหนุ่มใหญ่เขาอยากจะดูแลตัวเองแล้วมันจะมีวิธีการปรับฮอร์โมนยังไงบ้างต้องเสริมนานแค่ไหนแล้วก็ทำอย่างไรเดี๋ยวกูรูรักของเราจะมาบอกค่ะ
ช่วงรักเลือกได้ รักเลือกได้วันนี้พิเศษสุดๆกันไปเลยค่ะกับรวมมิตรคำถามยอดฮิตของน้องๆวัยทีนจากหลากหลายสถาบันเลยนะคะซึ่งมีทั้งคำถามเรื่องรักและเซ็กส์ไปชมกันเลยค่ะ
ความรักมันคือปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ยาคุมกำเนิดทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นจริงไหม ยาคุมกำเนิดทำให้หน้าอกใหญ่ขึ้นจริงไหม
ในความคิดคนถามใหญ่ขึ้นไหมยกขึ้นกับเพิ่งสิ
ไม่รู้
ไม่แน่ใจลงถ้าไม่แน่ใจผู้ชายห้ามตอบนะจ๊ะเถอะ ถ้าผู้หญิงกินยาคุมน้องๆผู้หญิงตอบสิใครคิดว่ากินแล้วยาคุมแล้วหน้าอกโตขึ้นยกสิครับ ใครว่าไม่โตขึ้นยกมือสิครับ ใครว่ากินแล้วเหี่ยวลงด้วย <laughs> อ่ะสรุปว่าอย่างนี้ โดยปกติแล้วน้องๆวัยรุ่นยุคนี้ มันเป็นรุ่นหน้าอกแบบถ้าไม่ใช่ลูกเกดบนกำแพงก็เป็นพวกเสี่ยวหลงเปา เพราะว่านมไม่ค่อยจะมี ทำไมนมไม่ค่อยจะมีก็เพราะนอนดึก ส่วนใหญ่นะผมไม่ได้บอกทุกคนนะถ้าใครนมโตมายืนก่อนได้เลยนะโชว์ว่าที่อาจารย์พูดผิดแต่ส่วนที่พูดส่วนใหญ่เพราะเวลาไม่นอนเนี่ยการพัฒนาเต้านมเนี่ยมันจะเล็กลงทำให้หน้าอกไม่ค่อยขยาย ถ้าเป็นเด็กกลุ่มนี้กินยาคุมไปมันจะโตขึ้น แต่ถ้าเกิดคนที่หน้าอกมันขยายเยอะแล้วนึกออกไหมขยายเยอะเต็มส่วนเต็มสัดส่วนกินยาคุมไปมันจะลดขนาดลง
กินยาคุมครั้งแรกมีผลกระทบต่อประจำเดือนที่มาน้อยไหมคะ
เวลากินยาคุมเนี่ยมันมีเหตุผลเยอะ อันที่หนึ่งกินรักษาสิวสองกินแก้ปวดประจำเดือน สามกินคุมกำเนิด ถูกไหมครับเพราะแต่ละคุมสามอย่างเนี่ยยาคุมมันจะคนละชนิดกัน เช่นถ้าเกิดเรากินยาคุมรักษาสิว ยาคุมกลุ่มนี้เนี่ยมันจะมียาต้านฮอร์โมนเพศชายทำให้ไม่ค่อยเป็นสิว ยาคุมชนิดนี้กินแล้วหุ่นมันก็จะดีมันก็จะผอมประจำเดือนมันก็จะมาน้อย นะเข้าใจนะจ๊ะอย่างอันที่สอง กินอะไรนะกินรักษาหุ่นก็แบบเดียวแรกอันที่สามกินคุมกำเนิดชนิดนี้เนี่ยถ้าต้องการกินคุมกำเนิดเขาจะใส่ปริมาณฮอร์โมนลงไปมากกว่ารุ่นแรกเพราะจะได้คุมได้เยอะ งั้นถ้าเกิดเป็นเยอะ ยาคุมกำเนิดที่ธรรมดาธรรมดากินแล้วมันก็จะอึมขึ้นมันก็จะอ้วนอวบขึ้นและประจำเดือนมันก็จะมาไม่น้อยลงมากก็ขึ้นอยู่ว่ากินชนิดไหนแต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นสาวๆนะจ๊ะน้องๆเพราะว่ารุ่นแถวๆเนี้ยฮอร์โมนมันกำลังพุ่งพล่านประจำเดือนมันจะมาเยอะหน่อยกินยาคุมมันจะน้อยลง
ใน1เดือนนะคะถ้ามีประจำเดือน2ครั้งมันจะส่งผลอันตรายต่อสุขภาพไหม
โอเคนั่งลงแต่ไหมคำถามมาเลยไหมได้1 เดือนประจำเดือนมา2 ครั้งแปลว่าอะไรแปลว่าไข่มันตกไม่สม่ำเสมอ นะหรือในวันตรงกลางไข่มันตกนึกออกไหมอันถ้าเกิดประจำเดือนมันมาแบบอย่างนี้มาอย่างนี้แล้วตรงกลางออกมาน้อยๆงั้นเป็นวันไข่ตกแต่ถ้ามาบ้างไม่มาบ้างมาเยอะมาอะไรต่างๆแปลว่ารังไข่ตกไม่สมบูรณ์ ตกไม่สมบูรณ์ก็ต้องไปนั่งดูว่าไอ้การตกไม่สมบูรณ์นั้นมันเกิดปัญหาอื่นไหมเป็นสิวเปล่าอ้วนหรือเปล่านะขนขึ้นหรือเปล่าหรือผมร่วงหรือเปล่าถ้ามีปัญหาก็ไปหาหมอถ้าไม่มีปัญหาก็ไม่เป็นไร
ถ้าแค่สอดใส่ค่ะแต่ว่าไม่ได้เขย่าขย่มอะไรเงี้ยค่ะจะเรียกว่าการมีเซ็กไหมคะ
ตามกฎหมายว่าจะถือว่าข่มขืนเมื่อไหร่เมื่ออวัยวะเพศชายผ่านเข้าไปแค่องคุลีหนึ่งองคุลีหนึ่งคือจิ๊ดเดียว นะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ผ่านเข้าไปถือว่ามีเซ็กแล้วเข้าใจนะคะ
ค่ะ
นะถึงไม่ขยับแต่ผมเชื่อว่ามันต้องขยับใช่ไหมครับ ถึงผู้ชายไม่ขยับผู้หญิงก็จะขยับใช่ไหมครับมีขยับสองอย่างขยับให้เข้ามาบ้างขึ้นหรือขยับถีบออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นน้องอันนั้นเป็นแค่ความสงสัยนะก็ตอบว่าใช่แต่ในความเป็นจริงไม่มีไม่ขยับครับการันตีได้
การฝังเข็มมีผลข้างเคียงต่อการเป็นประจำเดือนไหมคะ
ฝังอะไรนะ
ฝังยาคุมค่ะ
อ๋อฝังยาคุมการฝังยาคุมมีผลกับประจำเดือนไหมการฝังยาคุมจะทำให้ประจำเดือนมาน้อยลงเพราะไข่ไม่ตกอันนี้ตรงไปตรงมา
ผมอยากจะรู้ว่าความรักมันคือปรัชญาหรือวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายเรื่องนี้ได้มากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ
ความรักกับวิทยาศาสตร์
ความรักไม่ใช่ปรัชญาและความรักก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ เพราะอะไรเพราะความรักเป็นอารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก ความรู้สึกที่ดีๆต่อใครสักคนหนึ่งหรือหลายๆคนความรักไม่ได้บอกว่าจะต้องรักระหว่างชายกับหญิงชายกับชายหรือหญิงกับหญิงยึดสลับไปสลับมาความรักพ่อแม่รักลูกก็เป็นความรักเวลาเราเรียนหนังสือเราก็รักเรียนหนังสือถูกไหมเพราะความรักจริงๆคือความรู้สึกดีๆอารมณ์ที่ดีๆที่อยากจะทำให้สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้น แค่นั้นเอง ไม่เกี่ยวกับปรัชญาไม่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เพราะมันพิสูจน์ยาก เห็นไหมเพราะฉะนั้นความรักเนี่ยมันบียอนเกือบจะทุกอย่างแต่การมีความรักดีไหมการมีความรักดีมากชีวิตที่มีความรักเป็นชีวิตที่มีการเจริญเติบโตชีวิตที่มีความเกลียดก็กำลังจะเหี่ยวลงไปเรื่อยๆถูกต้องไหม นั้นเราจึงต้องมีความรัก ความรักที่สูงสุดจะมี4คำ 1. รักแล้วต้องเมตตาอยากจะให้คนที่รักมีความสุขถูกต้องไหมครับ อันที่สองรักแล้วต้องกรุณาอยากจะให้คนที่เรารักพ้นทุกข์ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้คนที่เรารักมีความทุกข์ แต่พยายามทำให้คนที่รักเราจริงๆมีความสุข เสร็จแล้วต้องยินดีเมื่อคนที่รักมีความสุขเขาเรียกมุทิตาสุดท้ายจำไว้นะเวลารักเนี่ยต้องอุเบกขาบางครั้งบางคราเอาสิ่งที่ดีไปให้คนรักคนรักเขาไม่เอาใช่ไหมโกรธงอน นะเวลาไปให้เขายังไม่เอาก็หมั่นให้เขาไปในที่สุดเขาจะเอาไหม มันก็ต้องค่อยๆอธิบายถึงเหตุผลที่ดีใช่ไหมให้ความรักจึงต้องมีความอดทนครับ อดอะไรอดบางสิ่งที่อยากได้แต่ไม่ได้ทนบางสิ่งที่ไม่อยากได้แต่ได้ นะถ้าเกิดเธอมีความอดทนแบบนี้ชีวิตจะเจอความรักที่ดีเชิญครับได้แล้ว
ทำไมเวลามีแฟนต้องมีอาการหึงและหวง
เห็นด้วยไหมครับใครเห็นด้วยยกมือสิครับ เห็นด้วยสิครับยกมือสิครับ ใครไม่เห็นด้วยยกมือสิครับ ที่เหลือใครไม่เคยมีแฟนยกมือสิครับ ไม่มีประสบการณ์เข้าใจนะครับ ฝ้าหนึ่งเขาบอกว่าของของใครของใครก็หวงเพราะฉะนั้นจะไม่เคยมีใครมายอมแย่งของรักไปอีกฝ้าก็บอกว่า what belong to you will stay with you what did not belong to you will go away ก็บอกว่าของอะไรจะเป็นของเธอก็จะเป็นของเธอของอะไรไม่เป็นของเธอแย่งให้ตายก็ไม่เป็นของเธอ ตกลงเราจะเชื่อข้างไหนดีเหรอ เอาใครเชื่อข้างที่สองของอะไรจะเป็นของเราก็เป็นของเรายกมือสิครับใครเชื่อว่าแบบแรกเมื่อเป็นของเราต้องต่อสู้ไม่ให้ใครเอาไปยกมือสิครับ ไม่ยกเลยตะกี้เห็นยกบอกว่าถอยกันหมดทั้งบ้านทั้งห้องอะนะสรุปว่าเป็นนิสัยของมนุษย์ซึ่งเวลามีของอะไรไม่อยากให้คนอื่นได้ไปก็ทั้งหวงทั้งห่วงทั้งหึงถ้าเกิดว่า เรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าของอะไรจะเป็นของเราเป็นของเราใช่ไหมโลกความหึงก็น้อยลงหน่อย
ทำไมคนอายุอย่างหนูถึงมีขนาดหน้าอกใหญ่กว่าคนอื่นคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หนูอายุ17ค่ะ
17ครับเท่าไหร่คะ
38 40ค่ะ
โอเคค่ะไม่ผิดปกติเพียงแต่ว่ามันเป็นคนนะครับเหนือมาตรฐานครับ
Oh, yes.
จงภูมิใจที่ตัวเองมีเขาเรียกว่าความเป็นผู้หญิงเต็มที่ก็มีเต้านมซึ่งขยายเต็มตัวเต็มขนาดถึงแม้ว่าจะมากไปมันก็ทำให้ดูเซ็กซี่สตาร์ได้นะแต่ขอให้เก็บไว้ครับอย่าไปตัดเติดมันรักษาหุ่นให้ดีอนาคตไกล
หลั่งนอกกับยาคุมฉุกเฉินอันไหนเสี่ยงท้องมากกว่ากันคะ
การหลั่งภายนอกเสี่ยงท้องมากกว่า เพราะว่าระหว่างที่เรามีกิจกรรมกันเนี่ยนะครับผู้ชายเนี่ยมีปัญหาอยู่2อย่าง ผู้ชายวัยรุ่นนะน้องๆคิดตามผมไปนะผู้ชายวัยรุ่นนะ ผู้ชายวัยรุ่นส่วนใหญ่ชักช้า แต่หลั่งเร็วแต่ระหว่างที่ชักช้ามันก็หลั่งออกมาแล้วใช่ไหม ก็เลยการเร็วมันก็ท้องขณะที่ผู้ชายมีกิจกรรมมันจะมีน้ำหล่อลื่นออกมาจากของเขาเหมือนกันน้ำหล่อลื่นที่ออกมาบางครั้งมีตัวอสุจิว่ายผ่านออกมาด้วยแล้วถ้าเจอกับผู้หญิงอีวันตกไข่พอดีก็ปิ้งเพราะฉะนั้นหลั่งภายนอกก็คือไม่ปลอดภัยแต่ก็สนุกดีโอเคนะ โอเค เพราะมันเป็นการฝึกอยู่ว่าเฮ้ยทันไม่ทันว่าทันไม่ทันว่าทันไม่ทันว่าและสุดท้ายไม่ทัน ส่วนยาคุมกำเนิดฉุกเฉินกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะปรับทำให้ระบบอวัยวะเจริญพันธุ์นั้นไม่เหมาะสมที่ตัวอ่อนจะฝังตัว นะถ้าเกิดโชคดีเราเป็นคนที่ใช้แล้วมันออกฤทธิ์ดีเราก็ไม่ท้องแต่ถ้าใช้ฤทธิ์แล้วออกไม่ดีนะครับท้องทั้งนั้นสำหรับน้องๆวัยรุ่นครับท่องในใจเลย no condom no sex นะครับเพราะป้องกันทั้งตั้งท้องและป้องกันทั้งโรคติดต่อครับอย่าฝันว่ารังภายนอกหรือยาคุมฉุกเฉินจะช่วยไม่ช่วยหรอกครับ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
แน่นอนค่ะ เมื่อรักสะดุดเซ็กไม่ราบรื่นนะคะ ก็ต้องมาปรึกษากูรูรักของชูรักชูรสของเราค่ะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ กูรูรักขั้นเทพอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ ขอต้อนรับนายแพทย์พันศักดิ์สุกฤกษ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับพี่โน้ตครับสวัสดีพี่ภูมิครับ
คุณหมอสวัสดีครับ คำถามแรกนะครับผมเขียนมาว่าคุณหมอครับ
ค่ะ
คือผมเป็นเบาหวานครับกินยามา2 ปีแล้วนะครับเวลาที่ผมถึงจุดสุดยอดเนี่ยไม่มีน้ำอสุจิออกมาเลยครับผมจะแก้ไขยังไงครับคือผมอยากมีลูกมากตอนนี้เนี่ยผมอายุ34 ปี ผมกับเมียเนี่ยเครียดเพราะอยากจะมีลูกครับบอกวิธีได้ไหมครับเมียผมอายุ35 ปี อยู่กินกันมา6 ปีแล้วครับช่วยผมด้วยครับ
ทีนี้มันอย่างนี้พี่ภูมิ
ครับ
เวลาเราบอกเราเป็นเบาหวานเนี่ยแล้วพอถึงจุดสุดยอดและน้ำอสุจิไม่ออกเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็ต้องนั่งนึกแล้วมันเป็นอะไร
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยมันถึงจุดสุดยอดได้
ครับ
ค่ะ
แปลว่าระบบประสาทน่าจะโอเคนะ
ครับ
เพราะว่าเวลาเป็นเบาหวานระบบประสาทจะไม่ดี
ครับ
ซึ่งทำให้ถึงจุดสุดยอดยาก
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ถึงจุดสุดยอดเราก็ต้องบอกก่อนว่าเอ้ยระบบประสาทน่าจะดี
อ๋อ ค่ะ
ต่อไปแล้วน้ำอสุจิมันไปไหน
ครับ
อืม
คือต้องเป็นเบาหวานเยอะๆนะเวลาเป็นเบาหวานเยอะๆโรคอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่นี่เขาเป็นเบาหวานแค่กินยาแต่ว่าเบาหวานน่าจะเบื้องต้น
ครับ ครับ
ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงถึงขั้นฉีดยา
ค่ะ
งั้นสาเหตุของการที่ตัวอสุจิหายไปไม่มีผลิตจากการที่เป็นเบาหวานรุนแรงไม่น่าจะใช่
ครับ
ไอ้ต่อมามันไปไหนล่ะ มันอาจจะมีระบบประสาทที่เพี้ยนไปนิดหน่อย
อืม
แล้วเวลาหลั่งแทนที่จะหลั่งออกข้างนอกมันหลั่งกลับเข้ากระเพาะปัสสาวะ
อืม
นึกออกไหมครับเพราะ
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาถึงจุดสุดยอดงั้นพวกนี้ถ้าจะรู้เป็นอันนี้จริงเนี่ยเอาพอหลังจะมีกิจกรรมทางเพศแล้วลองฉี่มาดูครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าปัสสาวะมาดูแล้วปัสสาวะมันข้นๆขุ่นๆเนี่ยแล้วมันไหลย้อนกลับ
อ
นะ
ืม
อ๋อ
อันนั้นถ้ามันไหลย้อนกลับเข้าไปก็ไม่มีลูกใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แทนที่จะไปพุ่งข้างหน้ากลับดันย้อนกลับอันนั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่
อืม
ค่ะ
เราพบได้ในคนที่เป็นเบาหวาน
ครับ
นะนี่ถ้ามันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยต้องไปหาปัจจัยอื่นบางทีไม่ใช่เบาหวานอย่างเดียวนะผู้ชายในปัจจุบันบางทีลูกอัณฑะไม่ผลิตตัวอสุจิเพราะว่ามันอาจจะไปโดนรังสีโดนอะไรต่างๆมาในระหว่างนั้นอะไรต่างๆเนี่ยแต่พวกนี้ครับเรื่องแรกคุณผู้ชายต้องไปตรวจก่อนว่าน้ำอสุจิมีคุณภาพแบบไหน
อืม ครับ
แล้วคุณหมออาจจะต้องตรวจฮอร์โมนด้วยตรวจ ลูกอัณฑะด้วยอะไรต่างๆเพื่อให้ดูว่าเรามีการสร้างตัวอสุจิไหม
อืม
อันนี้สำคัญก่อน
ครับ
ถ้าไม่มีการสร้างตัวอสุจินี่อีกกรณีหนึ่งเลยนะว่าไม่รู้จะทำยังไงต้องไปยืมตัวอสุจิคนอื่นแต่ถ้ามีการสร้างตัวอสุจิไม่ออกมาข้างนอก
ครับ อืม
ค่ะ
เขาไปเอามาข้างในมาได้เช่นมันไหลย้อนกลับเข้าไปกระเพาะเงี้ย เราก็ให้ฉี่ออกมาแล้วเราก็แยกไอ้ตัวอสุจิที่มันปน
อสุจิออกมา
<laughs> ปัสสาวะได้ให้เหลือดีๆมาฉีดได้
ค่ะ
อันนั้นไม่เป็นไร
อืม
ค่ะ
หรือถ้าเกิดว่ามันออกมาไม่ได้เพราะมันมีอะไรขวางอยู่เดี๋ยวนี้คุณหมอเขาก็ไปเจาะออกมาแล้วก็ทำอิกซี่ผสมเข้าไปอะไรก็ได้นั่นเรื่องนั้นนั้นจึงต้องไปหาคุณหมอตรวจก่อนครับไม่มี
ครับ ครับ
ค่ะ
ทางเลือกอื่นใดว่ามีเชื้อหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
มีน้ำอสุจิหรือเปล่า
อืม
แล้วลูกอัณฑะเป็นยังไง
ตรวจรู้แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบันที่ช่วย
ใช่ครับ
ครับ
ได้นะคะ
ใช่ครับเทคโนโลยีปัจจุบัน
ในการมีบุตร
ยกเว้นในกรณีที่ท่านไม่มีตัวอสุจิด้วยสาเหตุมาจากแต่ต้นกำเนิด
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือแนะนำให้ไปพบคุณหมอเลยเพราะว่าพยายามมา6
ก็
ปีแล้ว
ครับไปหน่วยรักษาผู้มีบุตรยากครับโรงพยาบาลรัฐบาลก็ได้โรงพยาบาลเอกชนได้เขาให้บริการอยู่แล้วและที่แน่ๆต้องรู้นะตอนนี้รัฐบาลส่งเสริมให้มีลูก
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเห
นะ
โอ
รอครับ
เขากำลัง้จะออกกฎหมายอะไรว่ารักษามีลูกยากจะไม่เก็บตังค์แต่ตอนนี้ยังเก็บนะ
อ่
โอ
เพ้ราะฉะ
า
ค่ะ
นั้นเราอยู่ในกลุ่มที่เขาเรียกว่าได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้อัตราการเกิดของไทยน้อยมาก
อืม
ค่ะ
เอาสู้ๆครับทุกคน
สู้ๆมีลูกกัน <chuckles>
หวังว่าจะ
สู้ๆมีลูกกันแต่เลี้ยงยากนะ
มีลูกกันไวๆ นี่อันนี้แซ่บมากคุณหมออันนี้แซ่บมาก
ค่ะ
ครับ
จากทาง Facebook ครับ
อ่าฮะ
คุณหมอครับผมขอทำเสียงหล่อนะพี่แกน่าจะหล่อมากในชุด
เชิญตามสบายเลยค่ะเชิญค่ะ
ผมอายุ63ปีครับผมคบกับผู้หญิงอายุ46ปีครับ
ค่ะ
โอ้โห
ผมแหมหล่อแล้วนะ
ค่ะ
คือเราเป็นกิ๊กกันครับกิ๊กกันได้ประมาณสัก4 เดือนแล้วแต่ไม่นานมานี้เนี่ยเธอเพิ่งจะไปแต่งงานมานะครับ
อ๋อ
แต่ว่าก่อนแต่งงาน3 วันเนี่ยเธอก็ไปกับผมนะครับแล้วหลังจากแต่งอีก3 วันเธอก็ชวนผมไปเที่ยวอีกครับเป็นเวลา2 อาทิตย์ต่อมาก็ไปกันอีกครับ คือคำถามเขาต้องการอะไรเหรอครับคุณหมอสามีเขาอายุแค่40เองนะครับ เขาบอกว่าแฟนเขาเนี่ยลีลาสู้ผมไม่ได้ ผมก็งงครับผมแก่แล้วจะเด็ดกว่าหนุ่มๆได้ยังไง เอาจริงๆผมไม่อยากเป็นมือที่3หรอกแต่มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ
อ๋อ
ผมโสดอยู่ครับผมคิดว่าอนาคตเนี่ยผมแก่กว่านี้เขาคงจะไปเอง
อ๋อ
คือผมก็รู้สึกผิดนะครับผมควรจะทำยังไงดีครับ เลิกก่อนมันก็ยากอะครับ
โอ้โ
อ้าว
นะครับผมว่า
ฮ
รุ่นใหญ่แต่แซ่บครับ
อันเนี้ยมันเป็นปัญหาของสังคมเหมือนกันนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คุณกลายเป็นกิ๊กเขาไปแล้ว
ครับ
นะคือตอนแรกคุณสองคนน่ะจะกิ๊กเก๊กอะไรกันไม่เป็นไรเพราะคุณเป็นโสดทั้งคู่
ครับ
ค่ะ
นะก่อนไหมครับนะแต่โอเคอาจเป็นได้ว่าคนอายุ63ที่ดูแลสุขภาพดีนะ
ครับ
ที่ดูแลสุขภาพดีนะและชั้นเชิงเรื่องพวกนั้นดีเนี่ยผู้หญิงเขาก็ชื่นชอบนะแต่คำถามมีอยู่ว่าเอ๊ะตอนแรกก็ชื่นชอบกันอยู่ดีอะ4
ครับ อืม
เดือนทำไมอยู่ดีเขาไปแต่งงานอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมแล้วถ้าผู้หญิงเขาจะไปแต่งงานอีกตอน4
ครับ
เดือนอ่ะ
ครับ
เขาคงไม่ได้เจอผู้ชายอาทิตย์เดียวนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าตอนนั้นผู้หญิงอาจจะต้องคบอยู่2
อืม
คน
ค่ะ
อืม
ถูกต้องนะครับนะถ้าผมมองตาม
ครับ
หลักวิชาการ <laughs> จริงๆเป็นไงเราก็ไม่รู้นะแต่โอเคถ้าเขาคบอยู่2
ครับ
คนแล้วเขาก็มีเพศสัมพันธ์ทั้งคุณกับทั้งคนนั้น
ครับ
อืม
ส่วนตอนหลังเขาบอกของคุณเนี่ยเทคนิคดี
ครับ
อืม
แต่ผมว่าคนนั้นคงรวย
อืม
<laughs> มันเป็นไปได้นะ
ตามวิชาการได้เป็นยังไงครับ
มันเป็นไปได้นะครับมันเป็นไปได้มันมีอยู่กรณีเดียวอะ
ค่ะ
ครับ
อา
ว่าคุณชั้นเชิงดีอะไรอะไรต่างๆดีแต่เขามองแล้วว่าคุณเลี้ยงเขาไม่ได้แน่
อ
อืมื
แต่เทคนิคของคุณเขาก็ยังติดใจ
ม
ลีลามันดีของแซ่บ
ตกลงเขาก็ต้องไปเวลาเขาบอกว่าผู้หญิงรักคนหล่อชอบคนเซอร์สุดท้าย
ครับ
ค่ะ
แต่งกับคนรวยก็โอเคก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะแต่งแบบนั้นแต่ไม่ได้หมายความว่าสามีเขาไม่ดีสามีเขาอาจจะเรื่องอื่นเก่งหมดเลยแต่บังเอิญเขาไม่ตอบโจทย์อันนี้
น่าจะเป็นทรงนี้ ครับ ครับ ครับ
แต่คุณเป็นคนตอบโจทย์แต่ การที่คุณไปช่วยตอบโจทย์เขาในเรื่องนี้
อืม
สามีเขาคงยอมไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วโลกฟังแล้วก็คงไม่ดีเดี๋ยวโดยถ้าเกิดคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอาจจะดังโดยไม่ใช่เหตุนะครับถ้าถามคำแนะนำนะครับผู้หญิงมีอีกเยอะชั้นเชิงดีขนาดนี้เอาบอกลาเธอดีๆเถอะ
ครับ อืม ถูกต้องคงจะ สนุกกันพอแล้วเขาแต่งงานแล้วนะไปหาใหม่ดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นปัญหาให้กับทั้งตัวเขาและตัวเราในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม ดีๆอย่างเรา
ใช่ครับผมเขียนมาอวดแน่นอนเนี่ย
นะ ไม่ยากนะคะ ค่ะอีกหนึ่งคำถามจากทาง Facebook ของชูรักชูรสค่ะถามมาว่าสวัสดีครับคุณหมอผมอายุ65ปีโอ้โหวันนี้มีแต่หนุ่มใหญ่นะคะ
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ร่างกายโดยรวมเนี่ยปกติดีครับมีแต่กลางคืนนอนไม่หลับลึกมากกลางวันจะรู้สึกง่วงโดยเฉพาะช่วงบ่ายจริงๆนอนบ่ายก็ดีเหมือนกันนะคะคุณหมอ
อืม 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 อืมเริ่มเก่งแล้ว
ผมรู้ว่าผู้ชายมีวัยทองถ้าไปตรวจแล้วต้องเสริมฮอร์โมนผมเลยอยากรู้ว่ามีวิธีการให้ฮอร์โมนกี่วิธี ต้องให้ไปตลอดชีวิตด้วยเลยไหมครับ
ครับคืออาการที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันคล้ายๆก็จะมีการพร่องฮอร์โมนเพศชายฟังดีนะอาการนี้เป็นอาการพร่องฮอร์โมนเพศชายไม่ได้เป็นโรคพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยการผลิตฮอร์โมนเพศชายมันลดลงตาม
อืม
ค่ะ
วัย
ครับ
พอมันลดลงตามวัยถ้ามันลดลงได้ถึงระดับหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดอาการเช่นมันจะกังวลง่ายนอนไม่หลับตื่นเช้าอาจจะมีเรี่ยวมีแรงแต่บางคนอาจเช้าอาจจะมีเรี่ยวมีแรงเพราะตอนเช้ามันมีฮอร์โมนพอใช้ได้พอถึงตอนบ่ายฮอร์โมนตก
อืม
ก็เลยอาจเกิดอาการที่เรียกอ่อนเพลียตอนบ่ายซึ่งอธิบายให้ฟังครับตอนเที่ยงคืนเนี่ยถ้าคุณนอนหลับสนิทในความมืดนะฮอร์โมนเพศชายมันจะขึ้นอย่างนี้เลยมันจะสูงสุดตอนประมาณสัก7
อืม
โมงเช้า9 โมงเช้าตี 5แถวๆนี้
ครับ
ซึ่งตอนนั้นน้องมันก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาเลยให้สังเกตดูอันนี้ก่อนว่ายังแข็งไหม
ค่ะ อืม
นะเสร็จแล้วระดับฮอร์โมนมันจะค่อยๆตกพอถึงตอนเที่ยงมาตกได้ที่จะหมดเรี่ยวหมดแรง
ครับ
ถ้าบ่ายเรานอนสักหน่อยอย่างที่พี่ภูมิว่า
ครับ
เสียเซียสต้าแบบฝรั่งนะ
อ่าครับ
มันก็ก๊อกสองก็จะออกมาแล้วทำงานต่อได้นั้นอันดับแรกก็คือ
ค่ะ
คุณได้จะหัดงีบหลังเที่ยงบ้าง
ครับ
ฮอร์โมนจะได้ดีขึ้นแต่ผมว่า65นะครับไปให้คุณหมอตรวจฮอร์โมนดีกว่า
อืม
ตรวจว่าฮอร์โมนเราเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวนี้การเสริมฮอร์โมนเนี่ยมันมีฮอร์โมนธรรมชาติแล้วซึ่งมีทั้งเจลครับเจลทาท้องก็ได้ทาหน้าขาก็ได้
ครับ
ค่ะ
ทาทุกวันตอนเช้า
ค่ะ
ไอฮอร์โมนในเจลนี้ก็จะซึมเข้าไปในร่างกายเอาออกฤทธิ์เลยโดยไม่ต้องผ่านโน่นผ่านนี้ก็ปลอดภัยดี
ครับ
แค่ทาเท่านั้น
ทาครับ
ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่ทารักษาโรคนะทาแล้วมันซึมเข้าไป
ค่ะ
อืม
อ๋อ
นอกจากนี้แล้วก็มีฮอร์โมนชนิดฉีด
ค่ะ
ครับ
มีชนิดฉีดทุก 3-4 อาทิตย์ฉีดทุก2 เดือนถึง 3 เดือนนะครับทั้งหมดก็เป็นฮอร์โมนธรรมชาติแต่ก่อนจะให้ก็ต้องให้คุณหมอตรวจก่อนไม่ได้มีปัญหาต่อมลูกหมากไม่ได้มีปัญหาอะไรที่จะให้ทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ได้แล้วเวลาให้ก็จะให้ในปริมาณที่เหมาะสมแล้วคุณหมอก็จะแนะนำด้วยทำยังไงถึงจะสร้างเองมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเช่นต้องออกกำลังกายที่ใช้กล้ามเนื้อก็จะกระตุ้นกลางคืนนอนหลับให้ดีกินอาหารให้เหมาะสมอะไรทั้งหลายเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็ได้ครับ
อืม
สุภาพบุรุษท่านนี้ถามมาด้วยค่ะว่าจำเป็นต้องเสริมไปตลอดชีวิตไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ ถ้ามาถามผมตอน40นะ
ครับ
ผมก็บอกว่าคุณเอาสักพักหนึ่งให้มันได้ที่ดีเดี๋ยวร่างกายคุณก็สร้างได้
ค่ะ
ครับ
แต่65เนี่ย โอกาสที่จะสร้างพอใช้เนี่ยผมว่าน้อยกว่า 5% ของคนเพราะฉะนั้นถ้าไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกต้องเสริมเราก็ต้องเลือกว่าเสริมแล้วมันมีอะไรดีขึ้น
อืม ครับ
อืม
เสริมแล้วเรี่ยวแรงดีขึ้นเสริมแล้วความจำดีขึ้นเสริมแล้วอารมณ์ดีขึ้นเสริมแล้วการตัดสินใจดีขึ้นและเสริมแล้วเรื่องนั้นมันกระฉับกระเฉงขึ้นปฏิบัติการได้ดีขึ้น
อืม
อืม
และไม่มีข้อห้ามว่าผมว่าใช้ไปเถอะ
ค่ะ
โอเคครับก็ครบถ้วนเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณกูรูประจำรายการของเราเช่นเคยเลยนะครับ
ค่ะ
คุณหมอพันศักดิ์สกเดอร์คุณหมอขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่ภูมิครับพี่โน้ตครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะคะทุกปัญหาความรักความสัมพันธ์เนี่ยส่งมาได้เลยค่ะทุกช่องทางของชูรักชูรส Facebook YouTube โทรศัพท์อีเมลนะคะ
เอาละครับก็ฝากกดตามกด subscribe ด้วยกันแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วเจอใหม่ได้สัปดาห์หน้านะครับรายการชูรักชูรสภูมิและโน้ตวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ Good night สวัสดีค่ะ
รักคืออะไร